Your body's poetry, speak to me. Won't you let me be your rhythm tonight? Move your body, move your body. I wanna be your music.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็กน้อยดั้มซิ่ง สมอเงิน คือโอ้ยมาทางพี่นะฮือ โอ้ บักกันอีกไหม เขาไปโอยทางผุ่นหมดแต่ว่าเจ้าของมาโอยทางผีโอ้ยเงินไหล ถอยไปถอยไป อันนี้ครับแม่โคบ่เป็นพี่นี่คนขับหกล้อไป คลิปนี้ก็ยังอยู่ที่กับ ทีมงานสามอังคารครับผมโอ้ยกล้องอาจจะสั่นไปหน่อย นะครับผมก็อยู่กับ รถขุด SANY SY200C ครับผมแล้วก็รถตาม สมอทองครับผมสมอเงินสมอทอง รถของเสี่ยโป้ง โอ้ยเงืดหลายบักกันนี่ฮือโอ้ หามึง มึงไง โอ้ขับหกล้อหาวด้วยมึง ขับดีๆเนี่ยรถเฒ่าแก่ได้หัน ไปไป ก็พ่อดังอยู่ท่อกันเลย ท่อก็ลั่นอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแฝดสามแต่ไม่ค่อยลั่นเหมือน รถพี่มุกสักเท่าไหร่ นุ่นก็ สมอทองครับผม ขับโดยเสี่ยโป้งดั้มซิ่ง เสี่ยโป้งขึ้นรถละ เสี่ยโป้งรับหน้าที่ทั้งสองคันเลย ขับรถขุดแล้วก็รถดำ มาพี่ รถวิ่งกันสองคันครับผมรถที่เหลือก็บางคันก็ไป ขนข้าวครับผมบางคันก็ไปวิ่ง กับรถอีกคันนึงครับผมรถขุดอีกคันนึง ดูครับผมสภาพรถเสี่ยโป้ง เมื่อก่อนสีเหลืองตอนนี้สีขาว โดนฝุ่น ดู ฝุ่นเยอะครับผม รถขุด SANY SY200C ครับผม ดู บุ้งกี 0.93 บาทนี้ผมตีไปเลยผมเกือบๆ1 คิวครับผม boom arm เสริม3แฉกแล้วก็ ใช้ roller 7ตัว carrier 2ตัวไปแท็ก80 เซนครับผม น้ำหนักรวมๆของเหลวอะไรก็ รวมน้ำหนักของคนได้ก็20 ตันครับผม20 ตันกว่าๆเบียด21 ตันนี่แหละ หรือว่าไม่ค่อยถึงสักเท่าไหร่ รูปทรงสวย เอ้ยพูดไม่ค่อยชัด รูปทรงสวยมากเลยครับผม งามหลายพี่น้องเลย เบิ่งเอา ออกมาใหม่ๆนี่คิดว่ามันคันแบบบ่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่ พอมาเบิ่งอีหลีนะเอ้ยคันใหญ่อยู่ สำหรับผมก็จะพูดทั้งอีสานแล้วก็ภาษากลางด้วยครับผม เนาะสวยจริงๆ บุ้งกีนี่โอ้ บักเอฟเลยพี่น้อง ตอนนี้รถชั่วโมงอยู่ที่200 กว่าชั่วโมงครับผมตอนนี้ รถวิ่งกัน2คันก็ต้องแบบผมก็ต้องรอถ่ายครับผม บางครั้งคลิปมันก็ตัดออกไป คือก็ต้องรอครับผม ขุดตรงนี้เป็นทุ่งนาดูนู่น มันจะนู่นมาถึงจุดนี้ จะเป็นบ่อใช่ไหมโอเคครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผม ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เอ็กซ์ด้วยครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ